ณเดชน์ถอยรถใหม่ป้ายแดง เลขทะเบียนชัดคอหวยแห่ส่องเพียบ หล่อแสนดีทั้งในจอนอกจอจริงๆ สำหรับพระเอกซุปตาร์หนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ที่ยกให้เป็นอีกหนึ่งยอดกตัญญู นอบน้อมกับผู้ใหญ่สุดๆ โดยเฉพาะบุคคลในครอบครัว ล่าสุดณเดชน์ก็ได้ถอยรถใหม่ป้ายแดง ขับกลับบ้านแบบเก๋ๆ ขอบอกเลยว่าไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์อย่างเดียว เพราะพระเอกหนุ่มยังขับจริงใช้จริงอีก โดยงานนี้แม่แก้วสุดารัตน์ก็ได้โพสต์ภาพลูกชายกำลังทำพิธีหลังนำรถกลับมาที่บ้านพร้อมระบุว่าถึงบ้านแล้วไหว้ขอพรแม่ย่านางแล้วเรียบร้อย เฮงเฮงรวยรวยปังปัง ขณะที่คอหวยก็ฮือฮาส่องเลขเด็ดจากป้ายทะเบียนกันรัวๆ